สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ บาดนี้ ช่วงค่ำๆ แลงๆ ครับนี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับบาดนี้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่ใบเพิ่นก็ได้ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ ว่างหั้นนี่ โอ้ย เพิ่นรื้อออกมากองเจ๊งเพ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ย บาดนี้พ่อใหญ่ใบเพิ่นได้ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พอดีปั๊มน้ำมันรั่ว พ่อใหญ่ใบก็เลยจัดทรงให้ใหม่เลยครับ ก็เลยบอกให้เพิ่นจอดซะก่อนครับ ว่างหั้นนี่ ก็เลยได้ไปซ่อมใหม่แล้วครับ เปลี่ยนเรียบร้อยครับบาดนี้ น้ำก็บ่ไหล อยู่แล้วบาดนี้ อยู่คิงนิ่งเลยครับบาดนี้ นี่ล่ะ ถ้าบ่มีพ่อใหญ่เซยนี่สงสัยครับมื้อนี้ สงสัยบ่ได้รถเมือบ้านนำแล้วเฮามื้อนี้ นี่ล่ะคือเขาว่าช่างเซยครับนี่ โอ้ โอ้ ฟอร์ด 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 ตาย เดี๋ยวประกอบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่เซยเพิ่นทดลองเบิ่งนะครับ ว่าโอเคบ่ ถ้าโอเคก็แสดงว่าผ่านครับ
คันนี้แหละที่ว่าเพิ่นสิขายน่ะ
บ่ โอ้ พุ้นครับ พุ้นครับ ฟอร์ด ฟอร์ด ฟอร์ดคือกันครับพุ้น 6610 ครับพุ้น เอ้ย บ่มีหลังคาครับคันนั้น ลงผานหกคือกันครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบซันโวเบิ่งดูคือบ่ เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่ใบลาวซันโวเบิ่งครับนี่ นี่ละเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับนี่ เดี๋ยวตรวจเช็คเบิ่งใหม่ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ ไหลบ่ เจ้าลงมาเช็คเบิ่งอีกแหน่เด้อ ว่ามันอยู่บ่ โอ้ย พ่อใหญ่ใบแกล้งหมู่อีกแล้วที่ละครับ ขี้ตมเต็มหน้าพ่อใหญ่นายเลยครับนี่ เจ้าลงมาเบิ่งใหม่เนี่ยมันอยู่บ่ นี่ล่ะครับ หลังจากพ่อใหญ่ใบลาวเปลี่ยนไปแล้วครับนี่ ว่ามันอยู่บ่นะ ว้าว โอ้ย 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 มันลืมของ ลืมของครับ โอ้ โอ้ มันอยากค่ำแน่ มันก็สิมืดแน่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องใหม่ก่อน เป็นท่าทางเพิ่น โอ้ย เพิ่นลืมของครับ ลืมของ โอ้ย โอ้ย ถ้าบ่มีพ่อใหญ่ใบนี่ สงสัยบ่ได้รถเมือบ้านแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้อง เห็นบ่ ทีแรกลาวก็ได้รื้อเองเบิดเลยนะครับนี่ รื้อเองทุกขั้นตอนเลยครับนี่ รื้อโซนทางหน้านี่รื้อออกเบิดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเช็คเบิ่งแล้ว อ้าว โอเคบ่ เออ เออ นั่น เออ นั่น เพิ่นเว้ากันเด้อ เออ นั่น เบ้ย นั่น เบ้ย เอ้า นั่น อัน อีหยังน้อครับ เพิ่นเปะ โอ้ เพิ่นว่าสลัก เพิ่นว่าสลักครับนี่ โอเคบ่ สลักโอเคบ่
โอเค
นี่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นสิยกอันนี้ก่อน
แขนมันข้างนี่ก็ได้ไปเชื่อมใหม่ครับนี่ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ใบลาวทดลองเบิ่งก่อนครับนี่ ว่ามันสิใช้ได้บ่ครับ
ถอย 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 แล้วไล่ถอย
บ่ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบก็สิ
ไปที่ทางไป
เอาอีก เอาอีก เออ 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 เรียบร้อยครับ พู้น
ลอยบ่เพื่อน
อุ้ย ช่างใบครับ ช่างใบ แน่นอนอีหลีครับ ช่างของหมู่บ้านครับนี่ อุ้ย บาดนี้เพิ่นสิได้ลองเบิ่งให้ได้อครับ พี่น้องเอ้ย มันสิห่าวคือเก่าบ่ครับนี่ เดี๋ยวมารอติดตามลุ้นไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยครับนี่ เออ ฝีมือของพ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่ ถือว่าผ่านนะครับ เพิ่นได้บอกเฒ่าแก่เพิ่นแล้วมื้อเช้านี้ ตั้งแต่เพิ่นออกมาตั้งแต่แรกแล้วครับ ว่าเสียงรถมันบ่คือเก่าเพิ่นว่า มันดังฟิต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  คล้ายๆ คือน้ำมันออกนี่เพิ่นว่า เอาลองเบิ่งดู ทดลองเบิ่งครับ
หักน้ำ คันหักไว้มันนี่บ่ต้องล็อกไว้
เออ นั่น เพิ่นสั่งกันละครับบาดนี้
ว่ามันไปตกไว้ไกลหักไว้หลายไอ้แขนสูง
เอา เพิ่นสิปรับหางใหม่ครับ เพราะว่าแขนมันหลุดครับ บางหันนี่ก็เลยได้ไปออกติดไว้เลยครับ บางนี้บ่ต้องให้มันหลุดอีกนะครับพี่น้อง
นี่ครับ มาเมื่อยพี่น้อง
บ่ต้องไปเปลี่ยนให้มันเสียเงินนะครับ
จะไปทางไหนจังเห็น
นี่ครับ บ่ต้องไปเปลี่ยนเสียเงิน เพราะว่าเห็นป๋าแล้วว่าถ้าเปลี่ยนนี่เท่าไหร่ก่อนราคา
1,200 หมดละคือ
นี่ล่ะ ก็เลยเอาแบบง่ายๆ ครับ แก้ไขเบื้องต้นไปก่อนครับ คือไปออกไปเลยครับ อยู่เลย
แต่ปั๊มน้ำของฟอร์ดนี่บ่ต้องซื้อก็ได้แล้วครับเด้อ เปลี่ยนเอา
ซ่อมได้ครับ ซ่อมได้
ซ่อมได้ครับผม
เพราะว่าช่างเพิ่นก็ได้เฮ็ดให้ครับ อยู่ฮ้านเพิ่นก็เลยให้พ่อใหญ่ใบแล้วมาจัดการอยู่พี้เองเลย เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ เทิงรื้อเทิงประกอบครับ ช่างใบเฮา ว้าย ได้ลงมือเลยครับมื้อนี้ ก็เฮ็ดแต่บางสายๆ เนาะ
แม่น
ประมาณ 3-4 โมงแล้วครับ ลาวก็คุมเฮ็ดจนว่าสำเร็จของลาวได้ล่ะ ถือว่าโอเค เอาไว้นี่ อ้าว พ่อใหญ่ใบลาวก็ได้ ปรับหางปรับหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบลาวก็สิได้โชว์ฝีมือคือเก่าแล้วครับ ว่าสิใช้ดีใช้ได้คือเก่าบ่ครับ ไถดีไถ โอ้ ไถดีไถม่วนคือเก่าบ่ สำหรับฟอร์ดเพลาเดียวครับนี่ โอเคเลยครับ ไป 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 โชว์ฝีมือให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน ไป ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ใบลาวจัดการครับบัดนี้ อุ้ย เฮ็ดอยู่เบิดมื้อครับมื้อนี้ ก็ถือว่าฝีมือพอสมควรนะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีพ่อใหญ่ใบนี่สงสัยบ่ได้รถเมือบ้านละครับ เฮ็ดบ่เป็นครับ จวดคือเก่าครับพี่น้อง ใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ หรือว่า